สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะผมเล็ก LAK นะครับวันนี้นะผมเนี่ยก็จะไปหาท่านฤาษีนะก็จะไปถามเรื่องที่ผมเนี่ยได้เคี่ยวหมูตันมาจาก จากใครก็ไม่รู้นะเขาบอกว่าเป็นลูกของสมิงนะก็เหมือนเป็นเด็ก ที่ผมเนี่ยไปตามหาลูกสมิงเนี่ยแหละครับ นี่เคี่ยวหมูตันนะ ก็ผมก็ไม่รู้ว่าแรกๆผมคิดว่างาช้าง เอฟ ซี เนี่ยก็หลายๆท่านก็บอกมาว่าเป็นเขี้ยวหมูนะ วันนี้นะผมเนี่ยก็จะลองไปถามท่านฤาษีดูว่ามันเป็นของใครกันแน่นะทุกคนก็วันนี้ผมได้มากับน้องต้นกล้านะครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณครับอะไรครับ
โอเคทุกคนเดี๋ยวผมกับน้องต้นกล้าเนี่ยขอเดินทางไปหาท่านฤาษีก่อนแล้วก็มีของมาฝากท่านด้วยนะนี่ครับก็ไว้ท่านเนี่ย นั่งสมาธิแล้วก็อาจจะไว้กินก็ได้นี่
สวัสดีครับ
น้องต้นกล้าก็มา โอเคทุกคนเดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วเนี่ยออกเดินทางกัน
สวัสดีครับ
ก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ก็ขอฝาก
สวัสดีครับกดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง ฝากกดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับสวัสดีครับ
โอเคทุกคนผมกับน้องต้นกล้าเนี่ยขอตัวเดินทางไปหาท่านฤาษีก่อนไปกัน
ไปกันเลย let's go
โอเค ดูดิน้ำแห้งหมดแล้วนะ นี่นะ ไม่รู้ว่าต่อไปเนี่ย อาจารย์ของน้องต้นมันเนี่ยจะอยู่ได้หรือเปล่านะ เพราะว่าน้ำมันแห้งหมดเลยอะ ไปต้นกล้า ก็ต้นกล้าเนี่ยใส่รองเท้าอะไรมาไม่รู้นะ ขาดด้วย ไม่รู้ว่าอาจารย์น้องต้นมันเนี่ยจะอยู่หรือเปล่า หรือว่าสมิงเนี่ยจะกลับมาหรือเปล่านะ จะลองเข้าไปถามกัน อุ๊ยต้นกล้าเดี๋ยวดิ น่าจะอยู่นะผมว่า เฮ้ย ดูดิมีไหม มีเปล่า ใช่เหรอ อยู่ข้างในนะ ต้นกล้าลองเอาของไปให้เขาดิ ไปไปไหว้ท่านฤาษีแล้ว โอ้น่าอยู่ข้างในนะ ผมเนี่ยไม่ค่อยกล้าเข้าไปรบกวน ก็เดี๋ยวให้ น้องต้นกล้าเนี่ยเข้าไปดูนะ เขาบอกอะไรเปล่าต้นกล้า ไหนลองเข้าไปคุยดิ เชเชลเกอร์เกไทยอ่ะ พ่อ เขาบอกว่า ไม่ได้กลับมานะ นี่ เชือกเนี่ยก็อยู่อยู่เลยนะ เขาเนี่ยน่าจะโดนฤาษีเนี่ยปล่อยไปหาลูกแล้วล่ะ เดี๋ยวสิแม่ เฮ้ยเขาบอกว่าเขารู้นะเด็กคนนี้อยู่ในป่าลึกเลยนะ คนที่ให้เคี้ยวผมมาเนี่ย ให้เคี้ยวน้องต้นกล้ามาเมื่อวานเนี่ย ต้นกล้า น้องนาทฤษี เขาก็ดูเคี้ยวใหญ่เลยนะ ท่านอยู่ข้างในอ่ะ น่านั่งสมาธิอยู่นะ ก็ เหมือนว่าเขาเนี่ยจะมีกุมารด้วยหรือเปล่า ต้นกล้าเขาพูดอะไรมั้ง ฮะ ท่านเขาพูดว่าอะไรมั้ง นี่ต้นกล้าเข้าไปคุยนะ เพราะว่าเหมือนว่าเขาจะไม่ให้ผมเข้าไป อะไร เป็นแก้วของเขาเก็บเก็บ ไปเก็บไปเก็บ เป็นแก้วของท่านฤาษีนะ ตรงนั้นก็ จะเป็นที่พักเก่าของน้องต้นมัน แล้วก็ซึ่ง ฤาษีเนี่ย เคยให้ สมิงพระเนี่ยไปนอนตรงนั้นนะ เฮ้ยมีนกด้วยอะ มีนกละ น้ำแห้งมากเลยอะ ผมว่าน่าจะมีปลานะ ฮะ คืออะไร ไหน
มีปลา
ไหน อะไร เฮ้ย เหมือนเขาเรียกอะ นั่นแหละ ทุกะไหน ไหน เหมือนว่าเขาจะให้เก็บไว้นะ แบบ หนักมากเลยอะเขี้ยวนะ ก็มีหลายๆคนบอกว่าเป็นเขี้ยวหมูป่านะ นี่ครับมันตันถึงนี่เลยนะ มันโบแค่ช่วงนี้นะ ที่เหลือเนี่ยตันหมดเลยนะ ผมจะแกะให้ทุกคนดูนะ บางคนเนี่ยอาจยังไม่เจอนะครับ แล้วกลิ่นแบบ มีกลิ่นแรงมากเลยอะ เหมือนว่าเพิ่งออกมาจากเขี้ยวหมูเลยอะ ไม่รู้หมูมันทำหักได้ไงนะ เนี่ย โอเค อ้างว่าเพิ่ม น้องเอ๊ะ มันว่าเขายังไม่หิวนะ เขานั่งผมมาทุกรอบก็เจอเขานั่งสมาธินะ ไม่รู้ว่าสมิงพระเนี่ย ไปอยู่ตรงไหนแล้ว น่าจะไปหาลูกนะ ลีเขาแหละ โอเคไทยอ่ะ ฮะ พ่อ โอเคไทยอ่ะ ยังไม่ได้กลับมานะ น้องต้นมันเข้าไปนั่งกับเขาแล้วอะ เหมือนว่าเขาไม่ทำอะไรน้องต้นมันเลยอะ เขาน่าจะรู้ว่าก็เด็กมันก็ซนปกตินะ ครับ น้องต้นกล้าดิ เขาไม่ทำอะไรน้องต้นกล้าพูดผิดนะครับ เหมือนต้นกล้าเนี่ยจะชอบด้วยนะ โอเค โหเสียงนกร้องแบบเต็มไปหมดเลยอะ เหมือนว่าตรงนี้มันจะเป็นต้นไทรนะ ลูกไทรเนี่ยก็สุกแล้วด้วย ผมว่าอีกหน่อยเนี่ย เขา อาจารย์ของน้องต้นไม้เนี่ยอาจจะไม่อยู่แล้วด้วยนะเพราะว่าน้ำเนี่ยมันเริ่มแห้งไปหมดแล้ว เขาอาจจะเข้าไปในป่าลึกกว่านี้ก็ได้ ก็ผมลองไปดูข้างหลังก่อนนะผมยังไม่เคยไปดูข้างหลังเลยเป็นยังไง อ๋อนู่นนะ ไม่รู้ว่าเห็นชัดหรือเปล่า อาจารย์น้องต้นมันดูข้างใน นั่นแหละ ต้นกาก็เรียกผมละ ธรรมชาติมากเลยนะที่เนี้ย น้องต้นกล้าเนี่ยเหมือนจะชอบด้วยนะ บรรยากาศแบบนี้ โยมเนี่ยกลิ่นเคี่ยวหมูเนี่ยแรงมากเดี๋ยวผมขอปิดถุงก่อนนะ นี่นะ เมื่อกี้มันตกน้ำอีกครั้งหนึ่ง เขาบอกว่าเก็บไว้ เวลาเข้าป่าลึกเนี่ยป้องกันตัวได้ดีเลยนะ ก็ ใครที่สนใจก็ทักมาได้นะ อยากได้หรือเปล่า เป็นของที่ลึกๆได้นะครับนี่ เคี่ยวหมู ตันถึงครึ่งหนึ่งเลยนะ ถ้าแบบตัดช่วงนี้ออกไปเนี่ยตันเยอะมาก แถวเนี้ยสัตว์ป่าเยอะมากเลยนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมกับน้องต้นกล้าเนี่ยก็เดี๋ยวจะเดินทางกลับละ เพราะว่าไม่อยากรบกวนท่านมาก ให้ท่านเนี่ยได้ นั่งสมาธิพักผ่อนของท่านไปนะ อันนี้ก็จะมาถามนะว่าสมิงพระเนี่ยได้กลับมาบ้างหรือเปล่า แต่ตอนเนี้ยเขาบอกว่าสมิงพระไปหาตามหาลูกนะ ก็เหมือนว่าจะเจอละ จากช่องแดงนะ ก็ น่าจะทำให้สมิงพระเนี่ยได้เป็นคนจริงๆแบบถึงกล้าปล่อยออกไปแบบอิสระเลยนะ แรงๆเนี่ยโดนมัดอยู่ตรงนี้ เราเนี่ยได้ย้าย สมิงเนี่ยหลายที่อยู่นะก็ได้มาเจอน้องต้นอาจารย์น้องต้นมันเนี่ยก็เลยหายเป็นคนปกติเลยอะ ไปต้นกล้าเอามาได้ละ เนี่ย กล้า เป็นไงบ้าง ฮะ
ฉันอยู่
ฮะ
ฉันอยู่
สนุกเหรอ ชอบไหมแบบเนี้ย ต้นกล้าจะแบบชอบฤาษีเลยนะ ชอบอยู่แบบนี้เหรอฮะ สวัสดี เอฟ ซี ดิ
สวัสดีครับ
ไปโดนอะไรมาไม่รู้หัวเนี่ยเลอะหมดเลยนะ น่าจะมุดถ้ำนี่แหละ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมกับน้องต้นกล้าอ่ะจะขอตัวเดินทางกลับกันก่อน ไปต้นกล้า กลับ อย่าถ่ายแล้ว ไป ผมบอกว่ากลับก่อนนะครับ ก็นำของอะไรมาให้เขา ทางนี้ต้นกล้าไป ต้นกล้าไป ปิดคลิปไป ปิดคลิปให้พี่หน่อย
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้พวกเราด้วยกันสวัสดีค่ะ กันค่ะเธอ
ไหนดูฟันดิดูฟันดิ ฟันก็หักนะ โอเคทุกคนผมกับน้องต้นกล้าเนี่ยขอลาเพียงเท่านี้นะใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้ผมและน้องต้นกล้าด้วยนะครับ โอเคครับบ๊ายบาย ขอบคุณครับดิ
ขอบคุณค่ะ
บาย